เชือกเอยเห็นโซ่ที่เรายิงไว้นะ ตอนนั้น
<laughs> ไม่เห็นว่ะ แล้วปื้มตายได้ไงวะ ประมาทอะ
เจ็บ ตายเพราะเจ็บแล้วเย็นพอดีอะอากาศเย็นพอดีอะแล้วมัน
ไปทำอะไรกันในนั้นน่า
อืม
ตีกันไม่ทันอ่ะ มันฟื้นไม่ทัน รู้งี้เราน่าจะเก็บที่ชูไว้ทีหลังเนาะ จริงๆไอ้นั่นอ่ะชุบได้
อันไหนอ๋อ
แค่มันไอตัวรูปปั้นน่ะรูปปั้นที่ถือนะที่ถือ
ใช่มันชุบได้
แต่ชุบแบบ
แย่ละ
checkpoint อะไม่ได้
ไม่แต่ไอ้รอบก่อนนั้นที่ปื้ม เฮียตายอันนั้นเราไม่ได้พกรูปปั้นไว้ ก็ถ้าจะลุ้นก็คือให้เราไปต่อแล้วก็ ไปถึงยอดถึงจะ เอาลงมาได้
ออกขวาดีกว่ามั้ง
อืม วัวเจ็บขา โดดลงแล้วเจ็บแต่ไม่เป็นไรมีตะเกียงอยู่ ถ้าเจ็บก็น่าใช้ตะเกียงฮิวได้
เกิดโชคดีอันสุดท้ายได้รูปปั้นเยียบเลย
ใช่ รอไฟมอดปะ นึกว่ามอดละ ไฟอันใหม่ไม่ขึ้นมา นานเหมือนกันนะเนี่ยโคตรนานเลยปื้มเหมือนเกมแม่งไม่อยากให้เราจบเนาะ คือแม่งเหมือนแมปมันใหญ่ขึ้นมั้ง นานจัดเลยอะ
เป๊ป
ไปขวาดีกว่า
เป๊ปปี้
เอ้ยไม่ตรงไปเนี่ยแหละ แต่จะต้องรอลาวาลง
เอ้ยเบสบอกว่าถ้ามึงอยากเล่นเรนโบว์ไปหามันละ
ใคร
เฮ้ย ไอเบสอะ
กูอยู่บ้านไงกูไม่ได้อยู่บ้าน
อะไรเนี่ยกูขานหน้าอีกทีแม่งใครเต็มเลย
โอ้เฮียอยู่หอหญิงไอ้เฮีย
ไอ้เป๊ปไอ้เป๊ปเป๊ป
แล้วก็ไม่ได้โหลด
เป๊ป
เรนโบว์ไว้ด้วย
คนชื่อไอเคเขาคุยภาษาไทยได้อะเป๊ปเห็นไหมล่ะ
ไหน
ไอเคนั่นน่ะ IKBB9A อ่ะ
จริงอ่ะ
ไหนวะ
ฉันสามารถพูดภาษาไทยนะมึงเห็นไหมนะ
ผู้ชายเหรอ
ไฟกำลังลุกเฟน
โอ้ย
เฮ้ย
Hello
ไม่รู้มึง
ไฟกำลังลุก
ก็ลองทักดิ
ถอยกัน
อุ้ยเมียจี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 ดูครับ
เฮ้ยพัด
you can speak Thai
มึงเข้าไป แล้วมึงจะตกใจเหมือนกู
พ่อ
เราไปทางซ้ายดีกว่าปื้ม
เฮ้ยลุงพูด
ว่าแต่ไปไงวะ
อย่า
โอ้
อย่าบอกนะผู้ชายเหรอ
Can you show me some word?
อ๋อเนี่ย
อืมต้องลงไปแล้ว
เจ็บแน่เลย เฮ้ยไม่เจ็บว่ะ
กูไม่ไปหาสาวกูก็กลัวกู
Like can you
โซซี่ยังไม่นอนเลยรอโซซี่ไปนอนกัน
โอ้ยซูซี่
just anything anything.
ซูซี่
เป็นไงเป็นไง
โอ้
มึงไม่ชวนพี่เล่นอ่ะไอเวส
ไอ้เคียได้ฟังเสียงใน VR แม่งไม่ได้ยินคุยเลยเลย
มันเครียดอยู่อ่ะ แบบยังไม่ได้ present นะ
ไม่เครียดก็ยังเล่นเรนโบว์กูตอนเช้าอยู่เลยสองตา
What can you say it again?
มันเล่นได้เหรอ
เล่นได้ละเออ
ได้ครับผมคนไทยครับ
โคตรเบี้ยวอะ
เป็นครัวแล้ว เมื่อผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงผู้ชายเวส
คนไหน
เออ
ผู้ชายคนนี้ผู้ชาย
เห็นแล้วเหรอ
ยากิโทริอ่ะคือกูดูก็รู้แล้วผู้ชายไป
เฮียสันแรงว่ะ
โอ้ยแย่ละลาวาขึ้น
มึงจะหาต่อไหมน่ะถ้าหาพวกมึงก็
อันนี้ไปได้ถ้าลาวามันลง
หาสักมุมอ่ะหาสักมุมแล้วก็เปิดประตูอ่ะแล้วเดี๋ยวกูจอยตาม
ต้องจบนะเฟ้นเราจะได้ลบเกมนี้ออก
อืม ต้องจบให้ได้
นี่อยู่วันนี้ต่อไอ้พัน
เสียดายคนนี้โคตร friendly อ่ะ
คนไหน
เนี่ย
ต้องรอลาวาลงแล้วก็ต้องรีบวิ่งไป
แต่มีไอโฟนว่างอยู่ด้วย
มึงหา
โอ้ยร้อนร้อน
อันคนเดียวเลย
โอ้คนเดียวว่าที่มันเหลือคนเดียวเพราะว่าแบบ มันคุยอังกฤษไม่ได้เว้ยคุยได้แต่สเปนไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เดี๋ยวกูลองหาให้ถ้ากูเจอเดี๋ยวกูเจอนะ หามึงไม่ไปเล่นน่ะโดต้าด้านล่างอ่ะ
ไป เล่นวะ
แล้วมาเรนโบว์เปล่าที่นู้นอ่ะไปไหม คันหนึ่ง
มา ไป
อ่ะ
ดีใจด้วยน้องอาร์มดีใจด้วย
เรื่อง อย่าเอ็กพัด
ใช่เหรอวะ
พี่พันคอ พี่พันคอ
อุ้ยเขาออกแล้ว
โอ้ยไม่เที่ยแล้วครับ
จังหวะนี้ละเอาไม่ใช่ยังไม่ออก
<laughs> โอเคใกล้ถึงแล้วปื้ม โคตรไกลเลย ไกลมาก
นี่ก็เป็นผู้ชมที่ดีเลย
แต่ถ้าจบได้ก็คือจบเลย อ่ะ
Where did you learn Thai?
อันนี้อาจจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์พีก็ได้
อ๋อ
ถ้าเกมมันไม่มีอัปเดตเลยละ
ไทยแล้ว เพิ่งรู้เลย
มันควรอัปเดตด่านใหม่อยู่
ที่ไหนครับเนี่ย
ใช่ถ้าแต่ดันใหม่ก็มาอยู่ ก็ถือเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นนี้ไปแล้วอาจจะมีซีซั่นหน้า ถ้าเราทำสำเร็จ
อ๋อตัวที่อังกฤษ
มา let's go ต้องดูก่อนว่าเราจะไม่ติดด่านนั้นเดี๋ยวปื้มต้องช่วยดูนะ
ต้องเติมเองเลยป่ะครับ
ด่านต่อไป ทางไหนไปได้บ้าง ไม่มองยาก
ลุ้นของลุ้นของ
โอ้เครื่องดื่มชูกำลัง โอ้ไม่ได้ละปื้ม
พ่อกับแม่เป็นคนไทย
antelope อะ sport drink เติมพลังได้อยู่
ดื่มไปให้หมดเลยตอนเนี้ย
แสดงว่าคุณก็ได้
เออ
สดให้หมดเลย
ขั้นต่ำสามภาษาใช่ไหมครับ
คุกกี้
โอ้ ภาษาสเปนด้วยเหรอ
โอ้โหอาหารกูโคตรเยอะปื้ม แค่นี้น่าพอเนาะ
โอ้ นายสุดยอดเลย
ครีมกันแดดไม่พกไปแล้วเอา
อันนี้เป็นคนไทยเหรอเป๊ป
ขวดน้ำมา แก้ร้อน เดี๋ยวเขาเป็นคนไทยพูดสเปนได้ด้วย อ๋อ
เอามันต่างกันเหรอ
แต่กูฟังไม่รู้เรื่อง
มันฟังไม่รู้เรื่องเพราะไอ้เฮียเนี่ยพูดมากเนี่ยไอ้เฮียสูเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มันลดเสียงไม่ได้หรอไอ้เฮีย
ไอ้เบสชวนอ่ะกูไปก่อนนะ
เออ
เบสเขาน่าจะอยากเล่นเรนโบว์จัด วิ่งโคตรไกลมึงวิ่งมาได้ไงวะเนี่ย เวลาเรามีปืนยิงเชือก2อัน ยังไงก็ผ่านอยู่แล้วปื้ม แค่หาทางปีนดีๆให้ปื้มช่วยดู มันจะมีช่องแคบๆแบบ ระดับความยากที่แล้วที่เราเจอน่ะ ที่เหมือนจะไปไม่ได้แต่จริงๆมันไปได้
แบบแล้ววะเนี่ย
มาหาไปแบบ ไอ้เหี้ยแม่งเยซูมึงพูดมากที่หายเลยว่ะไอ้เหี้ย
ทางไหนดีวะ ตรงไปก่อนนั่น ไปได้หลายทางมากเลยปื้ม เราลองขึ้นไปดู
แม่งคุยทีกูฟังเหี้ยไม่รู้เรื่องเลย
ไปทางตรง
กูเยอะมากเลยว่ะเชี่ยผู้หญิงเขาเยอะ
โอ้ยไม่ไหว สูงไป วันหนึ่งนะ ขวาได้ซ้ายก็ได้ อืม ทางนี้ ขึ้นนู่น
เฮ้ยนี่เฟซเหรอเนี่ย
หืมใครเหรอ มีคนเล่น
ไม่ได้เฟซเลยอะ
มีคนเล่นมิซึฮะด้วยเหรอ ใช่ไหมมิซึฮะใช่ไหม
นี่ใครเล่นวะจำไม่ได้แล้ววะนี่ตัวอะไรวะที่ใส่หมวกไหมพรมสีฟ้าน้ำเงิน
ไหมพรมสีฟ้าเหรอใครวะ
หมวกไหมพรมสีฟ้า เช่าเถอะไอ้เฮียช่างมัน
ไม่เราไม่เคยใส่ตัวนั้นนะ
กูไม่รู้มันคือตัวอะไร
ถ่ายรูปให้ดูได้ปะว่าอาจจะรู้ ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แคปหน้าจอมา Windows 11 หรือ Print Screen ทางไหนต่อจ้าปื้ม ตอนนี้ฉันกำลังใช้สัญชาตญาณอยู่
แต่กูส่งมาแล้ว
ส่งมาในเนี่ย โทรศัพท์เหรอ
ดีคอร์ด
แบบเหี้ยอะไรเนี่ย
โอเค
แบบอะไรวะเนี่ยเบส
แบบ นี้สวยกว่าเมื่อกี้ คล้ายๆกับ โคตรสวย
เดี๋ยวขอเปิดดูนะ ระวังตก
เฮ้ยญี่ปุ่น
เฮ้ย ตัวนี้ไม่คุ้นว่ะ จากเรื่องอะไรวะ ไม่เคยดู อันนี้ต้องถามเบสละ
เอามึงไม่เคยใช้เหรอ
ไม่เคย ไม่เคย เราจะชอบใช้ตัวจากพวก
โอเค
ของแอนิเมะโรชิเดะ
สวยมากอ่ะเที่ยวแบบโคตรสวย
เฮ้ย ลาวาขึ้นเหรอปื้ม โอ้โห แย่ละ แม่งกดดันกูอีก เอาละ ไงต่อเลยทีนี้ ปื้มช่วยดูหน่อยสิ อ๋อ มองแม่งมองยากจังวะ ไม่มีเครื่องยิงโซ่ด้วย อันนี้ไม่ได้ ถ้าเราขึ้นไปบนนี้ก็น่าไปได้ หรือว่าไงวะ ชิบหายละ ไปทางไหนวะ อันนี้ไม่ อันนี้ถ้าขึ้นไปแล้วไปก็ได้ ต้องไปทางเนี้ยปื้ม ให้โดดไปเหรอ ไม่ถึงอะเนี่ย ยังไงเราก็โดดไม่ถึงตรงนั้น
เมื่อกี้ผู้หญิงสองออกแล้วอ่ะเว็บ
อืม
อืม
เออ
ไม่งั้นก็ต้องไปตรงเนี้ย แล้วลุ้นดูว่าไปได้ไหม
เปิดอะไรไม่ได้อะ
แต่ปีนไม่ถึงอะดิ แย่ละ
มันกูเปิดไหนไม่ได้วะเนี่ย
แม่งบังคับใช้อุปกรณ์มาปื้ม
ฟัก
Damn it
ฮัลโหล
ไข่มันออกแบบแมปวะโอ้โหแล้วดูลาวาแม่งดันขึ้นมาโคตรเร็วเลย กูจะทันไหมเนี่ย แมปแม่งไปเรื่อยจัดเลยอะดูดิ เกินไป มันจะไม่ให้กูผ่านเลยหรือไง มีเชือกแรงโน้มถ่วงไปก็เท่านั้นตอนเนี้ย
แหวก
แม่งไปต่อไม่ได้เหี้ย
แหวกแหวก
โอ้ลาวาดันขึ้นมาแล้ว ต้องลองไปด่วน เอ้ยพักก่อน โอเค ไหนต่อวะข้างบนนี้แน่ได้ แต่จริงไปตรงนู้นก็ได้นี่หว่า ด่วนว่าอันนี้ได้ไหม ถ้าอันนี้ได้ก็ไปต่อได้เลย โอเคสวยโลน
สิ ผีสำเนียงคนรัสเซียเลยเฮีย
ก็ปรุยยิมิเจียบเรียบเนี่ย
ผู้หญิงเหรอนะ
เออ
รัสเซียจ๋า ดูหน่อยสิมีอุปกรณ์อะไรไหม
เอากดอาไม่ได้
sport drink เหรอเอออันนี้ก็ได้ ต้องใช้อันนี้แล้วหมอปื้ม ของดีมา โอ้ยง่วงง่วงง่วง เกือบหลับเนี่ย แล้วไงต่อวะ ไปไหนต่อได้บ้างปื้ม ลาวายังไม่ขึ้นมาแล้วน่าไปเปิดกล่องได้อยู่
ทำอาหารยังไงวะอันนี้ต้อง VR นั่นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เป็นบอทเหรอ เหมือนบอทเลยเฮีย
ใช่
น่าจะบอทนะถ้าแบบนั้นนะ เฮ้ย
เป็นได้ยินเราพูดไหม
ปีตองไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินแล้วกูตอบปื้มได้ไงวะ
จริงๆเราพูดตั้งนานแล้วนะเป็นไม่ได้ยิน
เออไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
เราพูดออกแต่บ่อยมาก
แล้วเหลือปืนยิงเชือกอันหนึ่งอะ ปื้มคิดว่าตรงนี้เราไปได้ปะ
เออตรงนี้ work ไม่หรอ
ซูมดูสิ ซูมออกดูว่ามัน
ปีนเอาดีกว่าปีนใช้เอ
ใช้ Python ใช่ไหม
Python อยู่ เออ Python
ปีตอง Python
ตั้งเป็นตัว A เฉย
ได้ละ ปัก พัก
I says ไอ้เป๊ป เพื่อนมึงอ่ะเพื่อนมึงถามอ่ะ
พูดถูกพูดถูก
ฮะ
โอเค
เล่นไหม
ถามว่าอะไร
ขึ้นมาได้ละ
โลต้า
พักแป๊บไปไหนต่อดีปื้ม
อย่างไม่งาน
อืม
ข้างบนนะ เหมือนปีนขึ้นไปเหมือนขึ้นไปได้เลยใช่ปะหรือว่าไม่ได้วะ
ไปตอบมันดิ คุยไปเรื่อยอ่ะ
ขึ้นไปได้
เดี๋ยวให้ต่อ
ขึ้นไปได้ขึ้นได้ออกขวานั่นนะ
เนี่ยขวาได้ อุ้ยได้เรื่อยๆเลยว่ะ เย้จะจบเกมแล้วเว้ยอีกนิดเดียว ยิงซ้ายนี้ก็ได้นะ
ออกขวาออกขวาขึ้นขอบเนี่ยเออ
อ๋อขึ้นขอบนี้โอเคเออมุมปืนแม่งเห็นดีอะมุมเราแม่งไม่เห็น มีผีคอยช่วยแล้วเว้ย เท่านี้กูก็รอดละ ไป ใกล้ถึงยอดแล้วนิดเดียว กล่องไม่ต้องเปิดหรอก
เป็นเด็กเสิร์ฟร้านนี้ด้วยกูชอบแบบนี้ว่ะ
ขวาเลยตรงห้าขึ้นไป
อันนี้น่าขึ้นได้
ออกซ้ายเออขึ้นง่ายกว่า
โอเค ไม่ต้องไปเปิดกล่องแล้วเอาให้รอด จบระดับ7ไหวไหมวะเนี่ย พอไหวอยู่ มีกำลังสำรอง เพลินๆเลย เกมราคา150 บาท เล่นไปกี่ชั่วโมงวะเนี่ยโคตรคุ้มเลย
เออ
เล่นคุ้มมาบอกเลย ไม่งั้น Helldiver เราไม่ปาไป300ตอนหรอกเพราะเราซื้อราคาเต็มมา ถ้าซื้อมาเต็มยังไงก็ต้องเล่น เราไม่ดอง แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะลอง Beyond Two Souls Jurassic World อยู่นะ
เออแค่นี้ก็ขึ้นได้ถึง ขึ้นใจ
เย้ถึงแล้ว ในที่สุด ก็จบพีคได้ละ ระดับความยากสูงสุดของเกม ทางไหนดีว่า ซ้ายนี่ดีกว่า
ด้านหน้านั่นแหละเอ๊ะ อย่างเงี้ยด้านซ้ายเออด้านซ้ายนั่นแหละ
เออตรงนี้ก็ได้ได้หมดเลย ไปได้หลายทางว่ะ พักแป๊บ ปึ๊บ
ใช้เชือก โหนขึ้นไหนนะเห็นที่แกงอนนะ
เออจริงด้วย อ่ะไม่ไรเก็บไปแล่น ไหนๆก็จะถึงอยู่แล้ว ปีนอย่างเดียวเลย
โอ้ยจริงๆว่าเนี่ยเนสอ่ะ แบบ
โอ้วันสุดท้ายที่เล่นกับวันแรกที่เล่นนี่คนละ feel เลยเนาะตอนนั้นคือเราเหงื่อออกเต็มมือเต็มเท้าเลยนะปื้มเนี่ยกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ย แม่งโคตรลุ้นอะ
สรุปไปสองคนนี้มันคุยเลยวะ
เอาเมื่อกี้ไป
เดี๋ยวนี้เรา chill ละ
โอ้แต่พอด่านหลังๆนะ
เออหลัง
การเล่นหลังๆมันไม่ไหว
เมื่อกี้ว่ามันถามว่าเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
ๆหลังๆมา chill ละ
ตายเป็นว่าเล่นเลย
แต่จริงพอเป็นระดับ5 6 7ตายรัวๆเลย
ตอนแรกกูว่าจะคุยแต่สักพักก็แย่กูทำตัวเป็นสัตว์ดีกว่าอย่า
ยาก
โอ้ยไอ้นี้นี่ผู้หญิงนี่ไอ้มัน
กูว่าถามอยู่มันผู้หญิงจริงเหรอ
<laughs> วันที่9โคตรนาน
Discord
ลอง add ไปไหมลอง add ไปไหม
มูจาดไอ้เหี้ย Astronomy ไอ้เหี้ยชอบดูดาวเนี่ย สัตว์จักรวาล
เฮ้ยเราก็ชอบดูดาวนะ เราชอบดาวยูโรป้า
เป็นเมื่อไหร่จะเข้า VR มาวะ
ดาวไอโอ
ช่วยคุยหน่อยกูขี้เกียจคุย
อุ้ยเราคุยอยู่ได้เพลินเลยเรื่องดาราศาสตร์อะ
เดียว
มึงมาเลยเนี่ยมา
เข้ามาดิ เดี๋ยวกูอย่าช้าก่อนนะออก
ดูกูดิเฮียคุยแล้วเดี๋ยวคนดีไอ้สัตว์
โอเคกำลังไปหา ได้กลับบ้านแล้วปื้ม ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณสวรรค์
เยี่ยมเลย
เย้ โคตรนาน
คือเกมนี้มันทำอาหารได้เหรอแบบไอ้เหี้ยแต่เรากินไม่ได้ อ๋อนี่คนนี้ใช้ VR แน่เลยเนี่ยโอ้โห
ลาก่อนเจ้าก่อเวร ไม่มาติดแล้วเว้ย
ลำบากไอ้ที่
โอ้โหนั่งคนเดียวเหงาเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเวลาเดิมเลยปื้ม กับความยากระดับที่แล้ว
ผู้ชายไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมัน
เย้
ตั้งทีจะคุยเลย
ได้เหมือนกันวะ Ghost Scout อุ้ยได้เข่าแพ้ด้วย
รู้ว่ามีเกาะไหน
เอาเรื่องวะ ทีแรกจากตี้ 5-6 คนสุดท้ายเหลือกูรอดคนเดียว
ไอ้รอบนี้ไม่มีไฟ
Alright
ไหนมาดูด้วยว่ามีอะไรไหม
มีเขาแพะแล้วก็ ไอ้ผ้าคาดตัวใหม่ แค่นั้นเลยผ้าคาดสีทอง เนี่ยคาดอก เขาแพะนี่เหมือนเขาซาตานเลย ทำไมซาตานต้องไปเปรียบเทียบกับแพะตลอดเลยวะ เออก็เท่ดีนะแต่ว่าเขา เอ้ยไม่ใช่เขาดิหูแมวน่ารักกว่า เหมาะกับตัวเรามาก ถึงเราจะไม่ใช่สาย furry เถอะแต่แม่งโคตร cute ขาวไอ้
เฮีย
<laughs> พันเป็นสาย furry ปะ
จบแล้วใช่ไหม
ไม่ไอ้เหี้ย
<laughs>
เกลียดเชอรี่ไอ้สัส
มันจบแล้วใช่ไหมเฟรม
furry นี่เราเข้าไม่ถึงจริงวะ เราอยากรู้ว่าคนที่เห็นขนขนเยอะแล้วมันมีอารมณ์ได้ไงวะ เออมันจบแล้วปื้ม
มันจบแล้วมันจบแล้ว
จบแล้ว
สวย ออกได้
วู้ เราจบเกมได้ละไม่มีระดับต่อไปนะ อ่ะลบเกมได้ ไว้มีอัปเดตใหญ่ค่อยกลับมาเล่น ปิดซีรีส์อย่างเป็นทางการขอบคุณที่ติดตามมา ตั้งแต่ part 1จนถึง part นี้30กว่าตอนเข้าด้วยกัน เป็นการเดินทางที่สนุกจริงๆ มันจะไม่ได้สอนอะไรมากเกมนี้แต่มัน ผมคิดว่ามันสอนว่า เราอย่าได้ยอมแพ้ เวลาที่เพื่อนร่วงให้เรา กระทืบซ้ำต่อ หมายถึงช่วยหมายถึงช่วย กลับลงไปช่วย ฮึบ โอเคมา
E relationship คืออะไรวะ
เราไปจอย VR Chat ละ
ฮะ
E relationship คือเฮียอะไรความสัมพันธ์แบบอะไร
คืนที่7 7หรือ8วะน่าจะ 8ตัด
ไหนสะกดมาดิ
E แล้วก็ relationship เลยเนี่ย